มานี่มานี่มานี่ มานี่เลยมานี่เลยไหนอยู่ไหนปอกหายปอกหายไปไหน ไหน เอามาให้ยายก่อน ให้ยายเลย เอาเสียบไว้ เสียบไว้เลยเอาปอกมาเอาปอกมาก่อน เอาเสียบไว้ ขอโทษก่อนขอโทษคุณยายก่อน โอเคไม่ให้เล่นนะ ไม่ให้ออกเลย น้องเพชร มันไม่ออกเลยลูก นี่โอ้ยออกดิ มายายออกให้ก่อน อย่าไปทำมันสิลูก
คนหน้าคนหน้า
ฮะ
คนหน้านะคนหน้า
อ่ะโฆษณา
ก่อน
โฆษณานะ
ก่อน
เออ นึกว่าอะไรนึกว่าพูดอะไรโคนานะ โคนานะ นึกว่าพูดอะไร มันโฆษณาโทรทัศน์โฆษณาอยู่
ที่หน่อยที่หน่อยจ้าที่หน่อยจ้า
ชี้หน่อยจ้าที่ไหนอ่ะ
ที่หน่อยปื้อ เลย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  หน่อยที่ไหน
ให้หน่อยหนูต้องไปเอาเองแล้วนะหนูต้องไปเอามาแล้วกระดาษหมดแล้วนี่กระดาษเปียกยายหมดแล้วนี่ อาบน้ำแล้วก็ออกเองหนูอ่ะ สวัสดีค่ะ
กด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 
ฮะ
กดกด
ได้แล้วเหรอ เก่งจังเลย อ๋อน้องเพชรเล่น กดไอ้นั่นก็ได้ด้วยอ่ะ ถ้ามีหลานจะเอาไปให้เลี้ยง โอ้ยไม่อายุหอดซ้ำไหนเนาะ หนูนะหนูอย่าโยนนะลูกมันจะไอ้นั่นนะ ดู ใช่ค่ะ วันนั้นปิดโทรทัศน์จะยังเปิดได้เลย อยู่ที่ห้วยเตยอ่ะ ยำ ยำสาวเพชรยำ น่ารักจังเลยจ้าดูไม่เบื่อเลยขอบคุณนะคะ ฝาแฝดคิดถึงมาแล้วแม่โทรมาแล้วมังหันคนว่าแม่จ๋าแม่อยู่ไหนพะนะ แม่อยู่ไหน เขาถามแม่แม่เลยบอกว่าแม่อยู่สนามบินรถติด แม่มาไม่ทันแม่ตกเครื่อง ก็เลยไม่ปลุกพ่อให้พ่อนอนต่อเลย ให้พ่อนอนพักผ่อนพ่อก็ไม่ได้นอน อ๋อไม่เป็นไรค่ะกระดาษเปียกเช็ดออกค่ะ กระดาษเปียกเช็ดออกอยู่นะคะเนี่ย ไหนอะลูก ออกแล้วมันออกแล้วมือ ตรงเนี้ยมือตรงเนี้ย จะเอ๋ อุ้ยกดอะไรไม่รู้ ใช่ค่ะกำลังเรียนรู้ดูทุกอย่างเลย เขาเว่าเนี่ยยังหูเลย
ต้องเที่ยวเปียก
หนูจะนอนนะคะตอนนี้ ทีนี้หนูจะนอนแล้วตอนนี้5 โมง 4 โมงจะ5 โมงแล้วหนูจะนอนเที่ยงแล้วนะคะ แม่เข้ามาดูด้วยเหรอคะอ๋อ <laughs> เพิ่งวางสายไปกับคุณแม่ค่ะ เพชรตาสวยเนาะ ใช่ค่ะ เพชรดูตาเพชรนะ ดูตาเพชรนะคะ ดูตาพลอย <laughs> ตาเจ้า มักขี่เล่นนะ